เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้ส่งเด็กนักเรียนเข้าโรงเรียนนะคะ เราจะส่งเด็กนักเรียนเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ไปโรงเรียนกันนะคะวันนี้เด็กๆเดินทางไปกระทรวงวัฒนธรรมกันกระทรวงนี้นี่ก็ให้การต้อนรับตั้งแต่วันแรกที่ มีครม.ออกมาเลยนะคะ มาแล้วนะคะรถส่วนตัวมาแล้วนะคะเข้ามาสู่กระทรวงวัฒนธรรมซึ่งบนอยู่บนที่ดินที่แม่เคยซื้อและเป็นที่ดินที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พ่อแม่ของเธอนั้นต้องเดินทางออกไปต่างประเทศวันนี้มาในชุดสุดสวยกระโปรงยาวค่ะมีหางปลานะคะคุมเข่ามาเลยผ้าไหมนะคะกระโปรงผ้าไหมเสื้อไหมมัดหมี่ค่ะส่วนรองเท้านั้นก็เป็นรองเท้าแบรนด์เนมค่ะเราอยู่กระทรวงวัฒนธรรมเราต้องใส่รองเท้าแบรนด์เนมมันคือวัฒนธรรมบ้าแบรนด์นะคะของคนกลุ่มหนึ่งในปัจจุบันนี้นะคะวันนี้ใส่คอปาดคอกลมค่ะใส่เสื้อ แขนยาวนะคะ ข้างหลังก็เป็นหางปลานะคะสวยสดงดงามทีเดียวผมเผ้าสวยหน้าตาสวยแต่งตัวสวยไม่เสียใจและ เสียใจวันเดียวพอและ สมาธิสั้นนะคะเสียใจก็สั้นๆดีใจก็สั้นๆค่ะแต่ว่าจะเห็นได้ว่านะคะก็คือเวลาเจ้ากระทรวงไปใหม่เนี่ยเดิมเราก็ต้องเริ่มต้นจากการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงนะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นประเพณีอันงดงามนะคะก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจ นะคะก็สักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะหนูจุดธูปจุดเทียนนะคะพี่คะหนูวางดอกไม้แล้วหนูจุดธูปนะคะหนูตั้งใจมากเลยดูความตั้งใจของหนูสิคะหนูจุดธูปเอาธูปไปเอาเทียนไป นะคะหนูจุดธูปจุดเทียนนะคะกับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงซึ่งอันนี้ที่ดินแม่อยู่ข้างๆนะคะที่ดินที่ซื้อไว้จากนั้นลงมาค่ะก็มีข้าราชการนะตั้งแต่เบอร์หนึ่งยันเบอร์สุดท้ายนะคะก็มาต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนใหม่ ซึ่งแม้ว่าจะพัดเพลไปเนี่ยอ้าวทำไมล่ะ
ผู้ปกครอง
ทำไมมียะยิ้มมาด้วยล่ะ
เป็นผู้ปกครองครับ
อ้าวตายจริง
<laughs>
ฉันเห็นยะยิ้ม
เออ
นอกจากปลัดกระทรวงแล้วฉันเห็นยะยิ้มยะยิ้มเดินตามหลังด้วยนะ
เออ เออรองนายกเดินตามหลังรัฐมนตรีวัฒนธรรมเลย
รองนายกซึ่งรักษาการนายกรัฐมนตรีเดินตามหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วเดินห่างๆด้วยนะไม่ได้ตามหลังแบบกระชั้นชิดนะต้องตามหลังแบบ3
เออ เออ
ก้าว 3ช่วงมือตามหลังแบบนี้เลยนะตามธรรมเนียมปฏิบัตินะ
เขาเรียกว่าให้รู้ระยะห่างกันบ้าง
จากนั้นก็ยะยิ้มเดินยะยิ้มเดินมาส่งนะคะมาส่งเข้ากระทรวงยะยิ้มพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุด1จุด2จุด3จุด4ยะยิ้มพาไปหมดเลยค่ะเอิงก็ตามไปนะคะ
อืม
จากยะยิ้มแล้วเราเห็นเอิงค่ะเอิงเพื่อนรักเอิงตามไป
แล้วก็มีโฆษก
หนุ่ยก็ไป
จิรายุ
จิรายุห่วงทรัพย์ก็เป็นห่วงรัฐมนตรีวัฒนธรรมค่ะแต่ตอนยายหวังสุภกิจไปไม่เห็นแกห่วงเลย
อ่า เออ
<coughs> สุดาวันอยู่มาตั้งกี่เดือนกี่ปีไม่เห็นห่วงเลยพอรัฐมนตรีคนใหม่เท่านั้นเองละค่ะมานี่ห่วงจิรายุห่วงจิรายุจัดแจงเลยค่ะ
เออ อ๋อนะเจ้ากี้เจ้าการเลยเออ
หนังนู่นหนังนั่นหนังนี้ยะยิ้มก็ไปนะคะทิ้งรักษาการนายกทิ้งรองนายกทิ้งความเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเลย
ทิ้งถนนพระรามสองด้วย
ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองค่ะคอยดูแลคุณหนูอุ๊งอิ๊งวันเข้ากระทรวงวัฒนธรรมวันแรกเอาละค่ะนี่ก็จะไหว้พระไหว้เจ้าขอให้ดิฉันอยู่ที่นี่แป๊บเดียวพอนะคะดิฉันต้องกลับไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะและดิฉันจะมาไหว้ท่านใหม่นะคะฉันมาแป๊บเดียวนะคะท่านคะอย่าให้ฉันอยู่ยาวนะคะถ้าฉันต้องไปขอให้ไปให้หมดเลยนะคะละค่ะแล้วก็มาไหว้นี่แล้วอ๋อเนี่ยที่ปรึกษา
นี่ที่ปรึกษาที่ปรึกษาที่ปรึกษา อ่า
เดินขนาบไปด้วยกันเลยทิ้งความเป็นส้มมาอิงข้างสีแดง
อ่า
ที่ปรึกษาค่ะที่ปรึกษาแสนสวยค่ะแสนสวยรวยเสน่ห์เก๋ไก๋สไลเดอร์ท่านอย่าเดินนานท่านอย่าเดินนานกระทรวงของเรามันกว้างใหญ่ไพศาลมากฉันเคยไปกระทรวงใหญ่มากขึ้นรถบักกี้แล้วกันก่อนขึ้นรถด้วยกันยกมือไหว้ด้วยถึงแม้ว่าเราจะหัวงอกขวาเราต้องยกมือไหว้เพราะท่านเป็นรัฐมนตรีนะคะเอาลงสิกูมึงนั่งปิดที่
เออไปนั่งเทียบกันอ้าวเอายังไงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมานั่งก่อนนะคะ
เอามาไหว้ใหม่อีกทีนึง <laughs> ขึ้นมาใหม่ไหว้ใหม่อีกทีสวัสดี สวัสดีทุกคนยะยิ้มอ่ะยะยิ้มอยู่ข้างหลังอ่ะ ยะยิ้มอยู่ข้างหลัง
เข็นรถอยู่
<laughs> นี่ยะยิ้มนั่งข้างหลังยะยิ้มนั่งข้างหลัง
อ่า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 ที่
สวัสดีบอกมือ bye bye Oh my darling I coming to see you all
ขับดีๆนะอย่ากระชากนะอ่า
เอาละ ยะยิ้มอ่ะยะยิ้มยะยิ้มภาคตลอดเลยข้างหลัง
อ่า
นั่งข้างยะยิ้มนี่คือพงกวีนั่นมาเนี่ย
ไม่ใช่พลภู
ไม่ใช่ใครนะ
มิวิพัฒน์ภูมิประเทศ
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะพลพงษ์
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
อ๋อ
อ่า
ขบวนก็เดินทางเข้าไปนะคะในตึกขบวนเนี่ยเวลาฉันไปของโฆษณานี่ฉันเดินเองเลยนะ ฉันก็เดินอันนี้ก็มาเข้ามานะคะเดินเข้ามาในกระทรวงแล้ว
แล้วไปรอบใหม่เขาจะให้ไหมเนี่ยไปขอพัฒนารอบใหม่แต่แบบนี้
กูว่าไม่ได้ <laughs> รัฐมนตรีคนนี้คงไม่ให้ เอาละมาย่ายิ้มยังไม่กลับกระทรวงนะคะ
อ่า อ่า
ย่ายิ้มยังคงเดินติดตามอยู่รักษาระยะห่าง3ช่วงแขนค่ะ
อ่า
นะคะให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครย่ายิ้มถอยไปคนนั้นยืนตรงนี้จิรายุเป็นคนจัดแจงทุกอย่างหมดเลยจิรายุโอเคยกมือโอเคจิรายุบอกโอเคยกมือนิ้วโป้งโอเค
เอาได้ โอเค เป็นแม่บ้านเลยนะเออยอดแล้วซ้อมมาดี
ย่อแล้ว ซ้อมมาดี
ซ้อมมาดีซ้อมมาดี
ซ้อมมาดีเมื่อกี้จิรายุจัดแจงหมดทุกอย่างเลยและนับ1
อ่า อ่า
3 2 1เอาละถอนสายบัวต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะวันนี้ซ้อมมาดีค่ะ
ฤทธิพรมาด้วยครับจากกระทรวงศึกษาธิการหลังจากที่ไปซ้อมคัดไท่ยมาแล้ว
จากนั้น อันนั้นลิน นี แล้วคนนี้ใคร
สุดาวัน
สุดาวันมาด้วย
อ่าสุดา
ลินทิพรมาด้วย
อ่า
ยายิ้มมาด้วยนี่มันเหมือนส่งนักเรียนอนุบาลเข้าเรียนโรงเรียนนี่นะ
ใช่
ลินทิพรมามอบตำแหน่งนะคะ
อ่าเก่าใหม่ไงเก่าใหม่เก่าใหม่เก่าไปใหม่มา
สุดาวันไปอยู่อวใช่ไหมไปอยู่อว
อ่าเอาวอ
มอบช่อดอกไม้นะคะอันแสนเชยเพราะว่าเราเป็นกระทรวงวัฒนธรรม นะคะช่อดอกไม้แบบนี้มันเชย
แต่ใครจะมีความสุขเท่ายะยิ้มดูการยิ้มเนี่ยนะ
ใช่อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มเอาละเอานั้นมานะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
เออเออ
เรามาแตะมือกันนะคะใครจะอยากแตะมือกับเธอฉันเป็นนายกรัฐมนตรีนะฉันต้องมานั่งหางแถวฉันเคยนั่งหัวโต๊ะ แต่ไม่มีใครเห็นแล้วค่ะท่านคะในที่ประชุมท่านนั่งหัวโต๊ะได้เหมือนเดิมละค่ะเก้าอี้ท่านยังอยู่นะคะส่วนเก้าอี้กระทรวงวัฒนธรรมช่างจ้ะค่ะ เอาละค่ะท่านคะท่านคะมาดูทางนี้ ท่านคะไปทางนี้เนี่ยไปทางนี้อะไรเหรอโอ้ยฉันเวียนหัวไปหมดแล้วเธอให้ฉันไปซ้ายไปขวาฉันไม่เคยเห็นความวุ่นวายอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยฉันทั้งงงแล้วนะหน้าฉันไม่สู้ดีแล้วนะ
เออ
รอยยิ้มฉันน้อยลง
อ่า
พอแล้ว ฉันรำคาญ ท่านปลัดพออธิบดีทั้งหลายก็พอห้องฉันอยู่ไหน เดี๋ยวฉันเดินไปเองสวัสดีทุกคน วันนี้ฉันไม่อมิตรพุทธแล้วนะฉันสวัสดีสองมือยายยิ้มยังอยู่ ยายยิ้มยังอยู่ยายอยู่แล้วถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปหมู่ด้วย พี่สีม่วงเนี่ยแกเป็นคนละลักละละละล้าละลังมากพี่สีม่วงเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวลงรถเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวลงรถเดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวไปยืนที่ไมโครโฟนเดี๋ยวไม่ยืนที่ไมโครโฟนพี่สีม่วงเนี่ยนะคะแกเหมือนกับหวาดหวาดกลัวเกรงเกรงอ่ะ
ประหลัดประหลัด เออ
ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วไม่ทำอะไรดีเอาไมโครโฟนไปเอาไมโครโฟนมาเมื่อกี้ไมโครโฟนไปมาแล้วแล้วไปอีกเนี่ยแล้วมาอีกอ่ะขยับนิดหน่อยก็ยังดีถือท่านทำหน้าที่แล้วจิรายุสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะดิฉันชื่อแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะคะ
อ่า อ่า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  อ่า ย้ายมาจากโรงเรียนไทยคู่ฟ้าวิทยา
ฉันยังไม่อยากไปไหนมาฉันเป็นนักเรียนใหม่
เออ
ช่วยฉันด้วยนะคะ
นี่
ช่วยฉันด้วยยายยิ้มยังอยู่ยายยิ้มยังอยู่
อ๋อนี่
อ๋อเมื่อกี้องศาไม่ได้องศาไม่ได้
จิรายุนี่เป็น stage มันเขาเรียกกันนะเป็น stage ใช่ไหมเป็นคนคุมเวทีใช่ป่ะ
องศาไม่ได้ ฮะ ประหลาดค่ะประหลาดค่ะองศาไม่ได้เมื่อกี้นี่นะคะ
อ๋อ
แล้วคนนั้นจะช่วยนะคนนั้นคุณช่วยใช่ไหมช่วยศึกษาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ลินทิพรติกสุดาวัน
แล้วมาทำอะไรฮะ
ก็นั่นน่ะสิเออมาทำไมอ่ะ
และนั่นนะแกนนำนะคะ สุฟ้าสุนัขผู้ไม่ผู้หญิงนั่นแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะมาทำไมในขอฟังนักเรียนใหม่หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็สวัสดีท่านรองนายกนะคะท่านรัฐมนตรีนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะแล้วก็ ผู้บริหารทุกท่านในกระทรวงวัฒนธรรมนะคะสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้มา สักการะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะเมื่อกี้ก็ครบ ทุกจุดเลยนะคะก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มวันที่ดีมากๆนะคะเมื่อกี้ท่านปลัดพูดเนี่ย ถูกต้องเลยนะคะว่า จริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของประเทศหลายนโยบายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เองหรือว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยที่บอกว่าไปที่ไหนก็สามารถขายได้ทั่วโลกก่อนหน้านี้ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่เคยได้ยินว่ากระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงเล็กๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ ทั่วโลกชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรมีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะการที่ตอนนี้อาจจะ แย่หน่อยที่ได้ต้องหยุดทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าดีใจมากๆที่ได้ยังมีโอกาสได้ทำงานในส่วนของการเป็นรัฐมนตรีว่าการ ของวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จริงแล้วเนี่ยอยากให้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่เหมือนหลายๆประเทศเช่นอย่างเกาหลีใต้เขามีกระทรวงวัฒนธรรมของเขานะคะดิฉันเคยได้มีโอกาสได้คุยกับทูตตอนที่ยังเป็นหัวหน้าพรรคนะคะก็ รู้สึกว่าการที่เขาเนี่ยใช้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย เป็น กระทรวงหลักเลยในการที่ทำให้ รายได้ของประชาชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็นรายได้ใหม่ๆอันนี้แหละค่ะเป็นมุมมองที่อยู่ในซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายที่เคยพูดต่อ ประชาชนไปแล้วก็อยากทำให้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็น key หลัก ในการที่จะ drive ในการที่จะขับเคลื่อน อาชีพใหม่ๆหรือว่าโอกาสใหม่ๆให้กับพี่น้องคนไทยนะคะก็ถือว่าได้พักหน้าที่ของนายกแต่ก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทุกๆท่านนะคะแล้วก็พร้อมแล้วค่ะยังมี พลังเหลืออีกเยอะมากในการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะมีพลังมากๆเช่นกันนะคะก็ขอให้การมาในวันนี้เป็นการทักทายทุกๆคนนะคะที่อยู่ที่นี่หวังว่าจะได้เจอกันมากขึ้นทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นโอกาสดีของดิฉันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวที่กระทรวงนี้ด้วยนะคะก็ ร้านอาหารร้านไหนอร่อยยังไงก็แนะนำกันมาได้เลยนะคะอยู่ต้องได้ทานหลายมื้อแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อะไรอาวรณ์นะคะอะไรอาวรณ์นะคะเพราะว่าย้ำคำว่าไม่ได้เป็นนายกเนี่ย
อ่า
2-3 ครั้งอะไรอาวรณ์
อ่า มีช่วงเวลาที่แย่ๆหน่อยนะอ่า
ใช่ ที่เรามาดูเรามาทำดูว่าใครบ้างที่ไม่จำเป็นต้องมาแล้วดันมา
อืม อ่า
แล้วก็ทำให้ยายเด็กคนนี้มันกลายเป็นเด็กกระโปโลยิ่งไปกว่าเดิมอีกนะคะ 1สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจทิ้งงานมาส่งคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ลินทิพร รัฐมนตรีช่วยศึกษามาส่งคุณหนูอุ๊งอิ๊งอีกท่านหนึ่ง
เป็นทันตแพทย์เป็นสส
แกนนำอันนี้ชอบขึ้
อ่า อ่าที่ชอบประท้วงอ่ะอ่า
น อ๋อมนะคะอันนี้ก็อยู่กระทรวงอยู่แล้วนะคะและข้างหลังคือ
อ่า อ่า
คุณ
สุดาวันก็มาส่งงาน
สุดาวัน คือคนเหล่านี้เนี่ย ยกเว้นอ๋อมนะคะ กับคุณพี่เสื้อดำเนี่ย เช่นรัฐมนตรีช่วยศึกษา กับรัฐมนตรีอวเนี่ยกับยายิ้มเนี่ยไม่มีความจำเป็นใดๆเลยนะคะที่จะต้องมาส่งคุณหนูอุ๊งอิ๊งเข้ากระทรวงเพราะนี่มันไม่ใช่ส่งนักเรียนอนุบาลเข้าเรียนอนุบาลหนึ่ง
อ่า แต่มันเป็นการแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมนะครับคุณอัญชลี
ของความเฉลี่ยเหรอฮะเป็นวัฒนธรรมของการเลียนะเลียลูกนายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่ง เรียนนะ ใช่แล้วดูสิเวลาวิ่งพูดเนี่ยรัฐมนตรีศึกษาก็จะยิ้มด้วยความชื่น่ชมโอ้โห
พยักหน้า ใช ใช่ซึ่งไอ้ที่พูดมันน้ำทั้งนั้นเลยมันไม่มีอะไรเลย
คุณหนูพูดเก่ง แล้วก็ มาพูดเรื่องกระทรวงวัฒนธรรมอย่างนี้แต่พูดไทยคำอังกฤษคำมันต้อง drive
ใช่ drive มันต้อง drive แล้วก็แปลอีกว่าขับเคลื่อน
drive ต้อง drive นะคะเออ เออ